สวัสดีครับ ผมนายศิรธันย์ ชัยธรธนาวัฒน์นะครับ หรือเรียกชื่อว่า Kru Point นะครับผม เป็นครูการศึกษาพิเศษครับผม ทีนี้ส่วนตัวผมเองเนี่ยได้สอนนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษมานานหลายปีนะครับ ทั้งแบบ1ต่อ1แล้วก็แบบกลุ่มนะครับผม แต่ด้วยในสถานการณ์ที่ Covid-19 ระบาดนะครับทำให้ต้องมีการปรับตัวนะครับ ปรับการเรียนการสอนให้เป็นแบบออนไลน์ เพื่อรักษาระยะห่างตามมาตรการป้องกันการติดต่อจากเชื้อ Covid-19 ของรัฐบาลนะครับผม ด้วยเหตุนี้เนี่ยผมเองเนี่ยจึงมีความสนใจที่จะหาวิธีในการสอนออนไลน์นะครับในนักเรียนที่มีความบกพร่องในการเรียนรู้ครับหรือ learning disability ครับผม แล้วก็สืบค้นว่ามาตรการหรือวิธีการสอนนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ในต่างประเทศเนี่ยเขาทำกันอย่างไร นะครับและสุดท้ายแล้วหลังจากที่สถานการณ์ Covid-19 สิ้นสุดลงนะครับผมในฐานะที่เราเป็นครูเนี่ยเราจะเตรียมความพร้อมอย่างไร หลังสถานการณ์ Covid-19 สิ้นสุดลงเมื่อนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้เนี่ยกลับมาเข้าสู่ในชั้นเรียนปกตินะครับผม จากประสบการณ์ตรงที่เป็นหนึ่งในครูที่ได้รับผลกระทบช่วง Covid-19 นะครับไม่ต่างกับครูท่านอื่นๆนะครับที่อาจจะมีคำถามว่า เราจะมีการเตรียมการสอนนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้เนี่ยในสถานการณ์ Covid-19 ระบาดได้อย่างไรนะครับหลังจากที่ไปศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับผมจึงได้จัดทำ VDO Series เข้ามาทั้งหมด 4 ตอนนะครับซึ่งมีเนื้อหาดังนี้ครับ
โดย Kru Point ได้ทำการแบ่งเนื้อหาออกเป็น 4 EP นะครับผม โดย VDO Series การเตรียมสอนนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ในสถานการณ์ Covid-19 ระบาด มี 4 EP ดังนี้ครับ EP ที่ 1 การเตรียมความพร้อมด้านเทคโนโลยี EP ที่ 2 การเตรียมการสอนนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ เทคนิคการสอนร่วมครับ EP ที่ 3 การนำไปใช้งานในสถานการณ์จริง EP ที่ 4 การเตรียมความพร้อมหลังสถานการณ์ Covid-19 สิ้นสุดลงครับ
EP ที่1นะครับการเตรียมความพร้อมด้านเทคโนโลยีครับจากประสบการณ์ที่เป็นหนึ่งในครูที่ได้รับผลกระทบช่วง Covid-19 นะครับไม่ต่างกับครูท่านอื่นนะครับผมที่ได้รับ ผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนานะครับทำให้การจัดการศึกษาเนี่ยไม่สามารถที่จะ จัดการเรียนการสอนแบบพบเจอกันตามปกติได้ นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยจึงจำเป็นที่จะต้องใช้รูปแบบการเรียนการสอนแบบออนไลน์ครับผม เพื่อให้เกิดการเรียนรู้ที่ต่อเนื่องนะครับเกิดการปรับตัวแบบวิถีชีวิตใหม่หรือเรียกว่า New Normal นะครับดังนั้นเทคโนโลยีจึงมีบทบาทสำคัญในการที่จะช่วยให้ครูและนักเรียนมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกันได้ครับ เทคโนโลยีรองรับและเทคโนโลยีอำนวยความสะดวก หรือเราเรียกว่า Assistive Technology นะครับ ในปัจจุบันนะครับมีเทคโนโลยีรองรับและเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกต่างๆ เกิดขึ้นมากมายนะครับ โดยนักเรียนทุกคนเนี่ยจะได้รับประโยชน์จาก เทคโนโลยีรองรับและเทคโนโลยีอำนวยความสะดวกเนี่ยเพื่อช่วยให้นักเรียนสามารถเข้าถึง การศึกษาทั่วไปได้นะครับ โดยเทคโนโลยีที่อำนวยความสะดวกมีมากมายครับผม เช่น โทรศัพท์มือถือนะครับ มี text message ที่ประเทศไทยเรานิยมใช้ก็คือแอปพลิเคชัน Line นะครับผม ถ้าเป็นนักเรียนที่นิยมใช้กันคือ Discord ครับผม แต่ถ้าเกิดว่าเป็นวัยทำงานก็เป็น Zoom ครับ Computer Screen Sharing ครับ หรือเทคโนโลยีการสตรีมมิ่งนั่นเองนะครับ ใน Discord หรือ Zoom หรือใน Line PC ก็มีครับผม ใช้คู่กันกับไมโครโฟน แล้วก็กล้องเว็บแคมนะครับแนะนำเป็นแบบ HD ครับ Text to Speech หรือตัวช่วยพิมพ์ด้วยเสียงต่างๆนะครับ ซึ่งอันนี้ครูพลอยแนะนำนะครับ เป็นใน Google Document ครับ ใช้งานง่ายแล้วก็ฟรีด้วยครับ นอกจากนี้นะครับในการสอนออนไลน์นะครับครูยังเพิ่มความน่าสนใจโดยการใส่ วิดีโอนะครับผมหรือว่า Drawing Tool ในแอปพลิเคชันต่างๆนะครับแทนปากกาไวท์บอร์ดได้ด้วยครับ
โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาสรุปภาพรวมใน EP ที่ 1 การเตรียมความพร้อมด้านเทคโนโลยีกันก่อนนะครับผม ในสมัยนี้นะครับผมมีเทคโนโลยีค่อนข้างที่จะพร้อมนะครับมีแอปพลิเคชันมากมายให้เราได้เลือกใช้นะครับผมที่เรานิยมใช้กันในประเทศไทยก็คือจะเป็นแอปพลิเคชัน LINE นะครับผม ถ้าเกิดว่าเป็นนักเรียนที่นิยมใช้กันเนี่ยวัยนักเรียนวัยเรียนนะครับผมที่นิยมใช้กันก็จะเป็น Discord ครับ ส่วนถ้าเกิดเป็นวัยทำงานที่นิยมใช้กันก็จะเป็น Zoom ครับผม แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Line Discord หรือ Zoom ก็ตามแต่นะครับผมต่างก็มีการ แชร์ screening นะครับผมหรือมีเทคโนโลยีสตรีมมิ่งอยู่ข้างใน 3 แอปพลิเคชันนี้หมดเลยนะครับผมทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเราก็มี ฮาร์ดแวร์เตรียมพร้อมไว้นะครับก็คือการใช้ไมโครโฟนแล้วก็กล้องเว็บแคมนะครับซึ่งสมัยนี้กล้องเว็บแคมแบบ HD ก็ราคาไม่แพงนะครับสามารถหาซื้อได้ง่าย นะครับผม นอกจากนั้นนะครับผมแอปพลิเคชันเหล่านี้เนี่ยก็ยังมีฟีเจอร์ต่างๆให้เราเลือกใช้มากมายครับผมเพื่อดึงความสนใจกับนักเรียนครับอย่างเช่นการทำ online poll นะครับผมมีฟีเจอร์ใน LINE ก็คือเป็น LINE Poll นะครับผมหรือมีเป็น Drawing Tool นะครับผมในแอปพลิเคชันต่างๆนะครับผมการใช้แทนการใช้ปากกาไว้บอร์ดได้นะครับผม หรือมีเทคโนโลยีที่ช่วยนักเรียนที่มีความต้องการพิเศษอื่นๆนะครับผมอย่างเช่นเทคโนโลยี Text to Speech นะครับเป็นตัวช่วยพิมพ์ด้วยเสียงต่างๆนะครับผมใน Google Document นะครับผมก็มีเทคโนโลยีตัวนี้นะครับผมสามารถที่จะใช้งานได้ฟรีนะครับแล้วก็ใช้งานได้ง่ายๆด้วยนะครับผม
เป็นยังไงบ้างครับผมกับ EP ที่1นะครับผมเรื่องของการเตรียมความพร้อมด้านเทคโนโลยีนะครับผมที่ผมได้ทำการศึกษาหาข้อมูลแล้วก็นำมาปรับใช้ให้เข้ากับบริบทไทยนะครับผม หวังว่านะครับผม EP นี้จะเป็นประโยชน์กับครูทุกท่านนะครับที่เตรียมตัวสอนนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ครับสำหรับใน EP ถัดไปเนี่ยเป็นการเตรียมการสอนนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ เทคนิคการสอนร่วมครับผมถ้าเกิดว่าคุณครูที่ดูวิดีโอแล้วเห็นว่าเป็นประโยชน์นะครับอยากติดตามนะครับผมสามารถกดไลค์หรือ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ครูพอยท์ในการทำคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับสำหรับใน EP ที่1นะครับผมวันนี้ก็สิ้นสุดเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ